ยินดีต้อนรับกลับมาวันนี้เราจะคุยกันอย่างจริงจัง ลึกและตรงไปตรงมากับประเด็นที่กำลังเขย่าสังคมไทยเงียบๆแต่ทรงพลังอย่างยิ่งคำถามง่ายๆที่ฟังดูเหมือนประโยคธรรมดาแต่กลับสะท้อนความตึงเครียดของยุคสมัยได้อย่างคมกริบ ถ้ารักชาติจริงช่วย นิ่ง ได้ไหมจากมุมมององค์การวิเคราะห์ข่าวของ Nation ที วี ยี่สิบสอง ประเด็นนี้ไม่ได้ชวนให้เงียบเพื่อยอมจำนน ไม่ได้เรียกร้องให้ประชาชนเลิกคิด เลิกตั้งคำถามหรือเลิกมีส่วนร่วมกับบ้านเมือง แต่กำลังชวนให้สังคมหยุดหายใจลึกๆและทบทวนว่าการแสดงออกของความรักชาติในปัจจุบันนั้นกำลังพาเราไปข้างหน้าหรือฉุดเราลงสู่ความแตกแยกที่ลึกกว่าเดิมกันแน่ คำว่า นิ่ง ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความเฉยชาแต่หมายถึงความมีสติในโลกที่ข้อมูลข่าวสารถาโถมใส่เราทุกวินาที การตอบสนองอย่างรวดเร็วโดยปราศจากการไตร่ตรองกลายเป็นกับดักที่สังคมตกลงไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า Nation ที วี ยี่สิบสอง ชี้ให้เห็นว่าความรักชาติที่ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์โกรธ ความกลัวหรือความเกลียดชังมักถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองและสื่อสารมวลชนได้อย่างง่ายดาย ยิ่งเสียงดังยิ่งแรงยิ่งไวก็ยิ่งถูกมองว่ารักชาติมากกว่า ทั้งที่ในความเป็นจริงความรักชาติที่แท้จริงอาจต้องการความนิ่ง ความอดทนและความสามารถในการฟังความเห็นที่แตกต่าง การวิเคราะห์ของเนชั่นไม่ได้โจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่สะท้อนภาพรวมของสังคมที่กำลังสั่นไหวจากภาวะ ร้อนง่ายตอบโต้ไว เราเห็นปรากฏการณ์นี้ในโซเชียลมีเดียทุกวัน ข่าวหนึ่งชิ้นอาจยังไม่ทันถูกตรวจสอบครบถ้วน แต่กระแสตัดสินได้เกิดขึ้นไปแล้ว ผู้คนถูกแบ่งเป็นฝั่งถูกตีตราถูกกล่าวหาว่าไม่รักชาติเพียงเพราะตั้งคำถามหรือมีมุมมองไม่ตรงกับเสียงส่วนใหญ่ นี่คือราคาที่สังคมกำลังจ่ายจากการขาดความนิ่ง เมื่อมองในแง่ของ performance หรือประสิทธิภาพในการนำเสนอข่าว Nation ที วี ยี่สิบสอง ใช้โทนการวิเคราะห์ที่พยายามลดอุณหภูมิของสังคม ไม่เติมไฟไม่ใช้ถ้อยคำยั่วยุแต่เลือกใช้คำถามเชิงสะท้อนกลับไปยังผู้ชม ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่และสิ่งที่เราทำนั้นส่งผลอย่างไรต่อประเทศในระยะยาว การนำเสนอแบบนี้อาจไม่หวือหวาไม่ไวรัลเท่าคอนเทนต์ที่กระตุ้นอารมณ์ แต่กลับมีพลังในเชิงคุณภาพเพราะมันชวนให้ผู้ชมคิดมากกว่าด่าชวนให้ทบทวนมากกว่าตัดสิน ในยุคที่สื่อจำนวนมากแข่งขันกันด้วยยอดวิว ยอดแชร์และความเร็ว Nation ที วี ยี่สิบสอง เลือกจุดยืนที่น่าสนใจคือการรักษาบทบาทของสื่อในฐานะพื้นที่สำหรับการคิด ไม่ใช่สนามรบของอารมณ์นี่คือ performance ที่อาจไม่เห็นผลทันทีแต่มีคุณค่าในระยะยาวเพราะมันช่วยหล่อหลอมวัฒนธรรมการเสพข่าวที่มีวุฒิภาวะมากขึ้น เมื่อพูดถึง ราคา หรือ cost ของประเด็นนี้เราไม่ได้พูดถึงตัวเลขทางการเงิน แต่พูดถึงต้นทุนทางสังคมความแตกแยกความไม่ไว้วางใจและความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ที่สะสมอยู่ในหมู่ประชาชน ทุกครั้งที่ใครบางคนถูกโจมตีว่าไม่รักชาติ เพียงเพราะเขาเลือกจะนิ่งเลือกจะฟังหรือเลือกจะตั้งคำถามสังคมต้องจ่ายราคาด้วยพื้นที่สนทนาที่แคบลง ด้วยความกลัวที่เพิ่มขึ้นและด้วยความคิดที่ถูกบีบให้เหลือเพียงขาวหรือดำ Nation ที วี ยี่สิบสอง พยายามชี้ให้เห็นว่าการนิ่งไม่ใช่ความอ่อนแอแต่เป็นทักษะที่ยากมากในสังคมที่เร่งเร้าให้ทุกคนแสดงออกตลอดเวลา การนิ่งคือการไม่รีบแชร์ข่าวที่ยังไม่แน่ใจ การนิ่งคือการฟังเหตุผลของอีกฝ่ายจนจบก่อนจะโต้แย้ง การนิ่งคือการยอมรับว่าความรักชาติสามารถมีได้หลายรูปแบบ ไม่จำเป็นต้องตะโกนเสียงดังเหมือนกันทั้งหมด ในแง่ของเนื้อหาการวิเคราะห์นี้มีความลึกเพราะมันเชื่อมโยงพฤติกรรมรายวันของผู้เสพข่าว เข้ากับโครงสร้างทางการเมืองและสังคมที่ใหญ่กว่า มันทำให้เราเห็นว่าการคลิกการแชร์และการคอมเมนต์ของเราไม่ได้เป็นเรื่องเล็กๆ แต่เป็นพลังที่สามารถหล่อหลอมทิศทางของประเทศได้จริงๆ และเมื่อพลังนั้นขาดสติราคาที่ต้องจ่ายก็สูงมาก หลายคนอาจรู้สึกอึดอัดกับคำว่า ช่วยนิ่งได้ไหม เพราะมันฟังดูเหมือนการสั่งให้เงียบ แต่ Nation ที วี ยี่สิบสอง กลับตีความคำนี้ในอีกมิติหนึ่ง คือการขอพื้นที่ให้เหตุผลได้ทำงานบ้าง ในสังคมที่เสียงดังครอบงำทุกอย่าง ความนิ่งจึงกลายเป็นสิ่งหายากและยิ่งหายากก็ยิ่งมีค่า หากประเมินโดยรวมทั้งในด้าน Performance และ Impact เนื้อหานี้อาจไม่ใช่คอนเทนต์ที่เอาใจทุกคน แต่มันชัดเจนในจุดยืนและซื่อสัตย์ต่อบทบาทของสื่อวิเคราะห์ข่าว มันไม่ได้บอกผู้ชมว่าควรคิดอย่างไร แต่บอกว่าควรคิดให้ช้าลงลึกขึ้นและรับผิดชอบมากขึ้น ในท้ายที่สุดคำถาม ถ้ารักชาติจริงช่วยนิ่งได้ไหม ไม่ได้ต้องการคำตอบเป็นคำพูดแต่มันต้องการคำตอบเป็นการกระทำในชีวิตประจำวันของเราเอง เราจะเลือกเสพข่าวแบบไหนเราจะเลือกตอบสนองต่อความเห็นที่ต่างอย่างไร และเราจะยอมให้ความรักชาติของเราถูกใช้เป็นเครื่องมือหรือไม่ นี่คือบทสนทนาที่ Nation ที วี ยี่สิบสอง เปิดไว้และเป็นบทสนทนาที่สังคมไทยจำเป็นต้องมี หากเราไม่อยากจ่ายราคาที่แพงกว่านี้ในอนาคต ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของค์การวิเคราะห์เชิงลึก ที่ไม่ได้ขายความโกรธไม่ขายความกลัวแต่ขายความคิดและในยุคที่ความคิดกลายเป็นของแพง การเลือกนิ่งอาจเป็นการแสดงความรักชาติที่กล้าหาญที่สุดรูปแบบหนึ่ง